สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ในรถนะคะกำลังจะเดินทางขึ้นไปหาองค์นางน้อยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าในระหว่างช่วงที่เอ่อถ่ายกับลูกต้อมอยู่นะคะท่านผู้ชมก็มีเอ่อเหมือน
FC
อ่า FC เนาะ FC เพิ่นโทรมานะคะ
อยากแบ่งปันตัวเลข
อ่าอยากแบ่งปันตัวเลขโชคลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในตอนนั้นนะคะมินก็ยังไม่ได้รับสายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ว่างแล้วนะคะ ก็มีเวลาว่างนะคะ ก็จะโทรไปหาเพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปติดตามสอบถามตัวเลขกับเพิ่นนะคะ ว่าตัวเลขที่เพิ่นจะมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ทางช่องไม่ว่าจะเป็นทางช่อง Star Channel หรือว่า i Star Channel นะคะท่านผู้ชมเพิ่นใช้เป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไปติดตามรับฟังรับชมกับเพิ่นกันนะคะ
ขอก็ติดต่อได้ไอ้บ่เห็นเบอร์โทรก็เลยจักสิติดต่อทางใดแหม
แต่ว่าคันไห้ซ้ำนี่คันเขานี่คนจือเถอะได้ คนจืออีหลีได้คันไห้ซ้ำนี่
แม่นแม่น
แม่นครับอ้าวครับ ผมใจตัวไหนนอกก่อน
เออมันเลขสูตรนี้มันเปลี่ยนเป็นหลักหน่วยนะครับ
ครับผม
ว่าสิบอก อยากบอก FC ว่าหลักหน่วยนี่คือมันสิเขาบนเขาล่างตลอดเลย
ครับ
สิได้ประหยัดเงินลงทุน
โอ้ลักหน่วยนี่แม่นบ่ครับ
ครับมันเป็นสูตรหลักหน่วยเข้ามาที่ตามงวดซ้อน
โอ้บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ครับ โอ้ยไปอยู่ไสนอนตะกี้เนาะ
ก็เลยก็เลยอยากบอกว่ามันเบิ่งมันบอกคนมันสิมาให้บ่
ครับ มาคือเก่าล่ะครับมาคือเก่าหั่นละ
คือสิขายหนา อ้าวมันมีวิธีเฮ็ดเยอะเลยมีสูตรหลายสูตรเยอะอยากส่งภาพไปให้เยอะแค่สิส่งแบบใด
จง มีมีเน็ตมี อันนี้บอกครับ มีอหย่างก็มีไลน์
มีไล่ ครับมีไล่อยู่เด้อ
มีไลน์บ่ไลน์แม่นแม่นหมายเลขโทรศัพท์ตัวนี้บ่ครับ
ครับครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพจไลน์ไปหาสันแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นหลายอยู่บ่
ตัวเลขหลายบ่ครับ
เลขที่ที่ให้เนี่ยมันมีหกหาง
ครับผม
โอ้ย ให้เพิ่นบอกมาก่อนเลย
เอาเอาเอาเว้าก่อนสันงวดนี่เว้าก่อนแล้วสันเดี๋ยวมัน
อ่า
แอดมินไอ้ว่า มันเวลาบ่หลายครับจังไดผมก็จะเดินทางไปอีก เอาขอเว้าก่อนเลยงวดนี่ครับ
ไอ้เลขที่ที่มาลักหน่วยงวดนี่ก็คือเลขสี่กับเลขห้านะครับ
สี่ห้าเนาะค่ะเนาะ
ลัก ลักหน่วยเลขสี่กับเลขห้า
อื
ครับ
มสี่กับห้า
ถ้าซื้อบนซื้อล่างกะยาต้องเอาใส่เป็นหลักหน่วยเลยเนี่ย
อ๋อแม่นเฮาจะบนก็ตามสีล่างก็สร้างแม่นบ่ครับ ต้องเอาสี่กับห้านี่ใส่แม่นบ่ครับ
ครับต้องเอาสี่กับห้านี่ใส่เพราะว่ามันเขาติดต่อกันบ่ทันได้เป็นเนี่ยสิบสามงวดซ้อน
ครับผม
ก็เลยเชียร์มัน
อืม
ครับ จับคู่ล่ะครับบัดนี้ จับคู่ให้เดบัดนี้
จับคู่มันสิมีหกคู่ให้ซื้อซื้อบนล่างนะครับ
ครับ
ตรงๆไปเลยบ่ต้องกลับ
โอ้ ครับครับครับ
เล่นบนเล่นล่างเลยเนาะ
เห็นตรงตรง
บ่ต้องกลับเด้อตรงอย่างเดียว
อืม
ๆ ครับผม
อ้าว
ครับเอาเลยครับ
เอาละเด้อบอกเลยว่านี่ครับเฮ้ย
ครับเอาเลยครับ เพราะว่าแอดมินไอเตรียมจดแล้วครับ
กับเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับ เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หนึ่งห้าศูนย์ห้า
หนึ่งห้าศูนย์ห้า
ครับให้ถือว่าหลายงวดแล้วหกหางนี่
โอ้ย สาธุในแม่งวดนี่พ่อให้ FC เพิ่นได้
แต่ แต่ว่างวดที่แล้วก็ถือไหมครับ
ครับบ่บิ
บอกตามตรงว่าที่แล้วให้หนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์
อืม
ขอสีแดงนะ
เก้าหนึ่ง
มัน
โอ้ มัน มัน มันขึ้นตัวหนึ่งเนาะขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ครับครับ
โอ
ให้สี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าออกร้อยออกต้องขาดจิตหนึ่งไหม
้
อือฮึ
แต่ว่างวดหลังไปคุณมันเขาเขาเรื่อย
มันมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ คุณพ่อเนาะเลขสูตรบ่ว่าสิเลขสูตรหรือว่าเลขหวยคำนวณนี่มันก็
ๆแมนแมน
มีเข้าก็ต้องมีหลุดค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของตัวเลขค่ะคุณพ่อ
แมนแมน
อ่าว่ากันบ่ได้นะคะ
แต่ที่ว่า คือตลอดนี่มัน
อืมเนาะค่ะเนาะ
ปิดไปบ่ได้คำนวณ
แต่ว่าถามหน่อยค่ะคุณพ่อ
มันก็ต้องมีหลุดมั่งฮะ
อันบ่บ่มีตัววิ่งบ่คะคุณพ่อ
คันวิ่งนี่ให้ตัววิ่งตัวใดครับเรียกไม่เมื่อยนี่
อ้าว เออดีแมนแมนโอ้ดีอยู่ที่ถามกำลังสิให้อยู่วิ่งนี่วิ่งนี่คือ มันใจคักขนาดคือเลขหาตัวเดียว
โอ้คันแม่นคันแม่นจับเปอร์เซ็นต์นี่จะได้จักเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ความมั่นใจ
ก็เต็มร้อยเลยละ
โอ
คือ
้
แต่ว่าต้องต้องวิ่งบนล่างนะครับ
ครับผม
มันบ่มาบนก็มาล่างเลขหาเนี่ย
ครับ
พลาดยากบอกง่ายๆ
โอ้พลาดยากวันสาเลขชุดนี้เนาะ
ครับ เพราะว่าผมเอาสูตรหลายๆสูตรมาร่วมกันแล้วก็กันกรองออกมา คือมันสิซ้ำหาเห็นไหม
อืม ครับ บาง
คือเลขหานี่มาหลายสุด
ครับผมบางบางสูตรเพิ่นเอามาให้ผมเพิ่นมีฮอดเลขดับได้ครับ บางสูตร บางคนเพิ่นบอกฮอดเลขดับก็มี แต่ว่าเลขเลขหานี่เป็นเลขที่ ผมเดินทางไปหานี่เห็นหลายครับ เห็นหลายแห้ง มักคักโอ้บ่ท่านได้บอกหรอกว่าจะมักตัวใดเดี๋ยวสิขอความคิดเห็นหน่อยหนึ่งคันให้เน้นให้เน้นตัวใดหกหกหางนี่
หกหางก็ที่เน้นเก้าหานะครับ
เก้าหาบ่ครับ
ครับตัวเดียว
อืมเก้าหานี่ก็มีที่พอเที่ยงเดินทางไปหาและที่มักที่สุดก็คือหนึ่งหา
ถ้าถ้าเอา ถ้าเอาสามตัวก็สองเก้าหาด้วยครับ
โอ้ย เอาเพิ่นให้สามตัวอีกไอ้
โอ้
สามตัว
สองเก้าหา
สองเก้าห้าเนาะครับเนาะ
จุด
ครับสองเก้าหา
จุดเดียวเลยบ่คะคุณพ่อ
ยังก็
สามตัวนี้มีชุดเดียวเลยบอกครับ แอดมินไอเพิ่นถาม
เออสิเอาอีกจากชุดว่าต้องเอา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 สองชุดนะเป็นสามตัว
ครับ
ตัวรองก็คือหกเก้าสี่นี่แหละ
เอาเอาชุดแรกก่อนครับ ชุดแรกก่อนแอดมินไอลืมแล้ว
อันชุดแรกก็สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
ครับ
ชุดที่สอง
ชุดสองก็คือหกเก้าสี่นี่แหละ
หกเก้าสี่โอ้ลักร้อยแสดงว่าลักร้อยนี่มาสองเนาะมักมักเลขสองเนาะอืม
ตัวนี้ตัวร่อง ครับ แต่ว่าก็บ่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในสามตัวนี่
ครับบ่บ่
ลองไถ่เบิ่งซื่อ
บ่เป็นหยังให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะให้แค่เป็นแนวทางกาท่านใดหามีโชคมีลาภเนาะเพื่อว่ามีโชคมีลาภงวดนี้กาโอ้ดีใจนํครับจะได้หาเพิ่นอยากคันมันเข้านี่อยากได้หยังเนาะครับ
ๆโอ้ยบ่อยากได้หยังครับ
บ่อยากได้หยังก็สั่นคันมันเข้านี่ ผมสิขอเอาไปเฮ็ดวัดได้สั่นผม
อยากทำบุญ เพราะว่าผมลงเฟซผมสิทำบุญทุกวัน
โอ้
เอถวายสังฆทานผมเอาลงไปเฟซนี่บ่ทันเคยลง YouTube
แม่นบอกครับ เป็นเป็นคนแรกช่องแรกเนาะสตาร์ดาชาแนลกับไอสตาร์ชาแนลนี่เนาะ
ครับ ครับไปไปค้นมือในเฟซก็ได้เด้อ
ครับส
เพราะผมลงเฟซประจำ
ครับพระสันคันแม่นหวยเขานี่ฮะ FC ร่วม อันนี้ส่งเงินมาให้นี่ ผมจะเอาไปถวายวัดสำนักสงฆ์ธรรมนาค่าเนาะในนามของคนชายแดนเนาะครับเนาะ
ครับครับเป็นสั้นก็ได้
เพราะว่าผมก็ได้เป็นคนก่อสร้างอยู่ที่สำนักสงฆ์ธรรมนาค่าช่วงนี้เพิ่นจะเฮ็ดภายในเฮ็ดถนนเขาวัดอะนะครับ
ครับครับ
โอ้ย ขอบบุญขอบคุณได้หลายเด้อครับ
เพราะว่าผมก็เฮ็ดบุญอยู่ตลอดนะมองได้มีบุญก็อาศัย FC คือกัน
ครับผมโอ้ยแสดงว่าจะมีบุญบุญหลายแนวนี้โอ้ยกินจังไดก็บ่เบิดดอกครับคนแนวนี้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้มีแต่จะลุ่งเรื่องไปหนาเนาะหมูแบ่งปันกัน
เอาเอา อยากส่งสูตรไปให้เบิ่งนี่เฮ็ดจังไดไอ้
เดี๋ยวผมสี
ไล่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะ add ไลน์ไปหาแม่นเบอร์นี่แม่นบ่ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผม add ไลน์ไปหาครับ
ผมมีไล่อยู่ ที่ได้ส่งภาพไปให้เบิ่ง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อความมั่นใจไหม
เดี๋ยวผมได้ส่งไลน์ไปหาด้วยครับ เด้อขอบบุญขอบคุณได้หลายครับ ที่เอาตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าช่องไอสตาร์ชาแนลครับผมขอให้อยู่มันขวัญยื่นเด้อครับอย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองพระพูนด้วยทรัพย์สิน ครับผม
สาธุ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผม add ไลน์ไปหาครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะของคุณพ่อคนชายแดนนะคะ ที่ว่าโทรมาให้เมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว 13 งวดซ้อนนะคะเอมินก็จะสรุปให้ฟังง่าย ๆนะคะ ก่อนจบคลิปกันไปนะคะ เพื่อไม่เป็นอ่าการมึนงงนะคะเผื่อแบบว่าระหว่างที่เราคุยกันนะคะ จะมีพูดสวยกันบ้าง หรือว่าท่านผู้ชมฟังอาจจะไม่เข้าใจนะคะ เราก็จะมาฟังสรุปช่วงท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคุณพ่อให้มา4กับ5นะคะ บนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ให้มาเป็นเลขจับคู่ 6 หางนะคะ 6 หางนี่คือตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับ
ต้มยำ
เล่นบนเล่นล่างเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีอ่า94 นะคะ 94 95 74 75 15 05 นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นที่คุณพ่อเน้น 2 ตัวเลยนะคะ ก็คืออ่า9559 นะคะท่านผู้ชม ตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งคุณพ่อให้มา 5 นะคะ คุณพ่อบอกว่ามั่นใจ 100%เลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลข 3 ตัวนะคะ 3 ตัวคุณพ่อให้มา 2 หางนะคะ จะมีเป็น 295 และ 694 นะคะท่านผู้ชมสำหรับอ่าวิ่ง 5 เนี่ย เลข 5 เนี่ยแอดมินถือว่างวดนี้ดังดังในระแวกของแอดมินเลยนะคะ เพราะว่าจากไปหาในหลายๆแหล่งที่แอดมินเคยไปติดตาม ส่วนมากก็จะเห็นเป็นเลข5ซะส่วนมากนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็จะเป็นเลขของคุณพ่อคนชายแดนนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 นะคะ ที่คุณพ่อให้มานะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ต้มยำหาเอากุญแจมา
แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้
เอากุญแจมา
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอากุญแจมาล็อกไว้ก็คือ.